มื้อนี้เสนอเมนูป่นปลาทูนะคะ เฮาทอดปลาทูเรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็คั่วบักพริกกับหอมกับกระเทียมใส่กันนะคะ คั่วเรียบร้อยแล้วนะคะ มาบ่ทันยายประคองค่ะ ยายประคองเฮ็ดเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เพิ่นคั่ว เอ้ย เพิ่นทอดปลาทูแล้ว เพิ่นก็มาคั่วตัวนี้แล้วก็มาตำนะคะ
เอาหัวให้มันดี
ยายประคองตำป่นปลาทูค่ะ ปลาทูทอดค่ะ ปลาทูซื้อตลาด ตลาดในกระทุ่มแบนคนละครึ่งนะคะ
นี่เป็นอะไร
เอาชิ้นเนื้อปลาทูลงไปค่ะ ใส่ลงไปให้หมดนะคะ หัวบ่ต้องใส่นะคะ เฮาใส่ตั้งแต่เนื้อค่ะ เอาก้างออกให้หมดนะคะ ตำเยอะนะคะ บ่ได้ใส่บาตรนำค่ะ หลังจากนั้นก็โขลกให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ถือว่าแหลกได้ที่นะคะ เพิ่นก็สิปรุงค่ะ ใส่ต้นหอมกับผักชีลงไปนะคะ หลังจากนั้นจะปรุงด้วยปลาร้านิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ แค่น้ำปลาจ้ะ แล้วก็ผงชูรสเท่านั้นนะคะ แล้วก็ตำให้เข้ากันเป็นอันจบค่ะ เนี่ยป่นปลาทูนะคะ เรียบร้อยจ้ะ น่ากินทีเดียวค่ะ เป็นอันจบนะคะ